เกมรับของขอนแก่นรับลึกและรับลึกและรับเยอะ
ครับ
มัน <laughs> ก็เลยทำให้ประตูเนี่ยต้องแบกเหมือนกันในเรื่องของยิงไกลตำแหน่งการยืน
เมื่อวานนั่งดู
ถึงขนาดคนอยากให้ติดทีมชาตินะ
น้อง aggressive ดีแล้วตำแหน่งการยืนดีนะแล้วก็ดูปฏิกิริยาไม่ panic เลย
แต่ลูกเนี้ยยังไงมันก็ต้องเข้าอ่ะ
เออใช่
ไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ย
เรียกติดเถอะทีมชาติอ่ะ
Monday Night ชลบุรีขอนแก่น
ครับ
โอ้อันนี้ต้องพูดถึงหน่อย
ต้องพูดถึงคือจิระวัฒน์วังทพันธ์
โอ้โห เมื่อวานนั่งดู
ถึงขนาดคนอยากให้ติดทีมชาตินะพี่จุน คือเซฟแบบ
คือ พี่นึกถึงใครว่าพี่นึกถึงกำพลตอนที่
อ่า
top ขึ้นมา
อ๋อ
ใช่กำ
จังหวะ
ตอนเล่น
พล
ทำอะไรดูดีไปหมด
ACL อะไรเงี้ย
เรียกว่า clean sheet ต่อเนื่องหลายๆเกมอะไรเงี้ย
ครับ
แต่น้อง aggressive ดีแล้วตำแหน่งการยืนดีนะแล้วก็ดูปฏิกิริยาไม่ panic เลยนะ
อืมอืม
แต่ว่าเหลี่ยมของต้องยอมรับว่าเกมของโค้ชบอสเองของขอนแก่นเนี่ย รู้สถานการณ์ว่าพอเป็นรองอ่ะทำให้เกมมันช้าลงตลอด
อืม
คือใครเป็นแฟนขอนแก่นก็จะรู้สึกแหละว่าบางครั้งมันก็อึดอัดอะว่า ดึงจังหวะบ้างอะไรเงี้ยเกมรับอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ถามว่า มันต้องชมเรื่องของความเข้าใจของผู้เล่น
อืม
รู้ว่าทุกคนอะพยายามมุ่งมั่นแล้วมันทำงานหนักกับเกมรับมันต้องทำให้มีช้ามีเร็วนี่สิ่งหนึ่งเนี่ย เรื่องนี้สำคัญ
คือสุดท้ายคือผมว่าแค่ชมประตูก็ไม่เชิงเอาจริงๆโอกาสการยิงอ่ะมันก็ไม่ได้ยิงได้จะแจ้งมากนักด้วยนะตั้งแต่เกมบุรีรัมย์แล้วนะ
ใช่ ใช่ มันลากเลือดไปจนกว่าจะไปถึงหน้ากรอบ
อืม
คือเชฟเกมมันมีความเขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่าอะไรนะด่านอะ
ครับ
หลายขั้นตอนถึงว่าก่อนไปถึงประตู เนี่ยดูเดี๋ยวกว่าจะตันเข้าไปในกรอบได้นะมันต้องผ่าน
เคี่ยวมากนะกว่าจะไปถึงอ่ะ
ใช่ใช่ก็คือเกมรับของขอนแก่นนะรับลึกและรับลึกและรับเยอะ
ครับ
อืม
มัน <laughs> ก็เลยทำให้ประตูเนี่ยต้องแบกเหมือนกันในเรื่องของยิงไกลตำแหน่งการยืน
ขอนแก่นจะเล่นแบบนี้ไปสำหรับซีซั่นนี้มันจะโอเคไหมพี่จุน
คือการมีแต้มนอกบ้านแล้วก็มีแต้มกับทีมใหญ่ มันส่งผลกระทบกับว่านี่คือจุดขายของเกมรับที่ดีแล้วแต่ทีนี้ไปต่อยอดยังไงจากเกมลุกอ่ะเพราะว่าเกมลุกอ่ะมีโอกาสนะ
อืม
ครับ
วันนี้วันที่เล่นกับชลบุรีก็มีโอกาสเกือบทุบชลบุรีได้
คือผมมองว่าเกมรุกเขาฝากไปเลยเขาฝากให้3ตัวต่างชาติตัวบนน่ะ
ใช่
เบนเนอร์
ลองจิว
ลองจิวคาราบูเอ
คาราบูเอ
พี่เห็นเบนเนอร์พี่อึดอัดว่ะ
ผมว่าอึดอัดผมแบบ
ทำไมอ่ะ
คือเขาจะ speed ก็ไม่ speed
ใช่
จะแข็งแรงก็ไม่ชัดเจน
มึงจะแบบเก็บบอลจะส่งให้กูไหมกูก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ครับ
คืออารมณ์เล่นร่วมก็ไม่ใช่
อืม
มันก็เลยไปพึ่งด้านข้างอ่ะแล้วที่แบกอะโทบุเอป่ะ
คาราบูเอ
คือแบกจริงๆนะโอ
ลองจิวเงี้ย้
ลองจิวก็เคลื่อนตัวจนไม่รู้ว่าเคลื่อนไง
ลองจิวก็ 36 37แล้วนะ
ใช่
เออ
แต่
ทั้งคู่เลยนะคาราบูเอ
เนี่ย
อ่า
ด้วย
ดูเลย3คนเนี่ย
ใช่
มันแล้วก็ขอนแก่นก็จะเห็นเลยว่า3คนก็คือลุกไปเถอะ3คนที่เหลือคือคัดท้าย
ครับ
ครับ
ส่วนจังหวะนี้นะน่าสนใจหน่อย
โดนหลอก
อ่า
กรรมการโดนหลอกเต็มๆเลยแล้วกรรมการวันเนี้ยมีปัญหาจริงเป่าเร็วคือแฟนบอลชลบุรีอ่ะที่เชื่อว่าอึดอัดแน่
ครับ
คือไม่รู้ว่าเหลี่ยม
เหมือนอะไรนิดอะไรหน่อยก็เป่าแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันทำให้เกมไม่ต่อเนื่องเกมหยุดนานมากทด11 นาทีอ่ะ
อันนี้ เนี่ยเขาบอก เขาผิดเองเขาผิดเองกับจังหวะจุดโทษเขาบอกเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ลูกเนี้ยยังไงมันก็ต้องเข้าอ่ะ
ครับ เออใช่
ไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ย โอ้โหยศกรคือวิ่งมา
ลูกถนัดเลยนะ
แปรจากวงเวียนปาโลมาพี่โอ้โห
ไกลไปบ้าง
และไอคนเซฟอ่ะ
บางแสนเหรอวะ
ใช่
อ๋อเหรอ <laughs>
ไอคนเซฟอ่ะเหมือนกับไอ้ลูกเนี้ยกูทิ้งชีวิตแล้ว
ไกลไปบ้าง
เออ
กูเซฟปุ๊บลอย แล้วมันคือเซฟเพื่อหนึ่งแต้มจริงๆอ่ะ
เนอะแล้วมัน
ใช่
อูเป็น 10
เอาน่ะเรียกเหอะเรียกติดเหอะทีมชาติอ่ะ
คิงคัพ
โอ้ย
คิงคัพควรมี
ได้ไม่เสียหายเลย
คิงคัพควรมี
พี่บอกว่าไอซ์ติดทีมชาติได้นี่ก็ติดทีมชาติได้จิรวัฒน์ก็ติด
ครับ
คือตอนนี้หลายคนบอกว่าคนที่ควรเลือกติดทีมชาติในคิงคัพเนี่ยโอเคถ้าจะไม่มองตัวเก่าๆก็สลานนท์
ทีมชาติได้ อืม
อืม
อ่ะ
ปฏิวัติไหม
จิรวัฒน์วังประพันธ์
บอย
ปฏิวัติ
ปฏิวัติคำไหม
อืม
ลองดูไหมเอากำพลเนี้ยลองดู
อืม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 
พวกฉัตรชัยศิวรักษ์เนี่ยเรารู้มืออยู่
อืม
รู้อยู่แล้ว
แล้ว
อืม
อืม
ถ้าเอาคนนี้เล่นต่อไปเลย
ครับ ก็รอดูนี่ดู
อ่ะรอดู
ลองนะจะได้เห็นอะไร
สถิติของจิรวัฒน์วังตะพันธ์หน่อย90
โอ้โหลูกเนี้ย
นาทีจากเกมล่าสุดเซฟ10 ครั้งนะครับ
ครับ
บินไป6เซฟลูกยิงในกรอบเขตโทษเนี่ย7 ครั้ง ชกบอลออกมาอีก2โอ้โหตาย
ครับ
ถุงมือขาดแล้ว
อย่างนี้ คนมีชื่อนะ
ใช่พี่แนะนำนะดีเลยแหละพี่ว่าโครงสร้างหรือว่าสควอตของผู้เล่นทีมชาติไทยในโควต้ามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ต้องมี เอาแล้ว